สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้ก็จะพาลูกค้ามาดูกับเครื่องแยกหินนะคะ ตัวนี้ค่ะอัตราการทำงานอยู่ที่ ห้าร้อย กิโลนะคะ ต่อชั่วโมงคัดแยกหินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เนี่ยเป็นโดยรอบเลยนะคะ ขนาดตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เซนนะคะ ยาว เก้าสิบ สูง แปดสิบสาม เซนนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะตัวตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่เราจะปล่อยหินออกมานะคะ หินที่โดนคัดก็จะมาออกทางช่องนี้เนาะ ตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะคะ ทางด้านตะแกรงนะคะ ที่จะใช้คัดก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ขนาดมอเตอร์อยู่ที่หนึ่งแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองการทำงานให้ดูนะคะ เราจะใส่หินตรงนี้นะคะ ทั้งหมด สิบ ก้อนค่ะ ใส่ลงมาในข้าวนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายนะคะ ว่าก้อนหินจะออกมาครบหรือเปล่านะคะ จำนวนข้าวก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ตะแกรงมันก็จะเขย่าโยกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือข้าวที่ผ่านการคัดมาแล้วทางช่องนี้ นี่นะคะ ช่องที่มีก้อนหินออกมานะคะ จะมาออกทางด้านนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายนะคะ ว่าครบหรือเปล่า ตอนนี้ก็ข้าวออกมาหมดแล้วนะคะ ที่เราเทลงไปเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะคะ ว่าก้อนหินครบสิบก้อนหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ได้มาสี่ก้อนนะคะ แปดก้อนแล้วค่ะ โอเค สิบก้อนนะคะ เป็นที่เรียบร้อย ก็คือคัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่ก้อนเล็กๆที่เราใส่ไปรวมกับข้าวจำนวนเยอะอยู่นะคะ เมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ครบค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจสินค้าของเรานะคะ สามารถสอบถามได้ที่เพจร้านเรานะคะ เก่าญี่ปุ่น อ.รุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านนะคะ ก็ช่วยกดติดตามไว้ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ